สวัสดีค่ะทุกคน วิดีโอนี้นะคะก็จะ Ma share วิธีการสมัครเข้าใช้งานตัว Gemini AI เวอร์ชันที่เป็น Advanced นะคะ ซึ่งวิดีโอนี้จะมาแนะนำทั้งวิธีการสมัครและก็วิธีการยกเลิกนะคะ อันนี้จะเป็นการทดลองใช้งานฟรีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะตัว Gemini อันนี้เขาสามารถให้ใช้งานฟรี 2 เดือน แต่ว่าปัจจุบันที่เข้ามาดูนะคะ ตอนนี้สามารถใช้งานฟรี 1 เดือน เราไปดูวิธีการสมัครกันเลยค่ะ การที่เราจะไปดูวิธีการสมัครเข้าใช้งาน Gemini Advanced อันนี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ Gemini อันนี้นะคะสำหรับวิธีการถ้าใครยังไม่เคยเข้าหรือว่าเพิ่งจะเคยมาศึกษาตัว Gemini ครั้งแรกนะคะ ให้เราพิมพ์ Gemini AI ใน Google Search แบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ gemini.google.com นะคะ พอเข้ามาแล้วเราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะทีนี้เราจะทดลองใช้ Gemini แบบ Advanced นะคะ เราขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะคะที่มุมบนขวามือเขาจะเขียนว่าทดลองใช้ Gemini Advanced คลิกไปได้เลยค่ะ ทีนี้ก็จะมาที่หน้านี้พอหน้านี้นะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆว่าในเวอร์ชันที่เป็น Advanced สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ปกติถ้าเราสมัครใช้งาน เราจะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเดือนละ 750 บาท แต่ว่าวิดีโอนี้เราจะมาสมัครใช้งานฟรีกันก่อนในเดือนแรกนะคะ เสร็จแล้วพอเราสมัครเสร็จเราก็ไปยกเลิกเพื่อหรือว่าถ้าใครทดลองใช้ในเดือนแรกแล้วนะคะ รู้สึกว่าตัว รูปแบบที่เป็น Advanced มีประโยชน์กับเรา เราสามารถใช้งานอื่นๆได้ เหมือนกับว่าเราประทับใจกับตัว Gemini Advanced อันนี้นะคะ เราก็สามารถ ใช้ให้ เราก็สามารถเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าวิดีโอนี้เรามาทดลองใช้ในเดือนแรกกันก่อนเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกฟีเจอร์ต่างๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้เลยค่ะ เริ่มช่วงการทดลองนะคะ นี่เลยเขาก็จะบอกว่าการชำระเงิน จะเกิดขึ้น 25 กันยานะคะ 750 บาท เพราะว่าวันนี้ที่เราสมัครเป็นวันที่ 25 สิงหา ก็สามารถใช้งานได้ฟรี 1 เดือน แล้วทีนี้เดือนที่ 2 เขาก็จะเก็บตังค์750 บาทนะคะ ทีนี้เราคลิกที่ ดำเนินการต่อ สำหรับรูปแบบการชำระเงินอันนี้มีหลากหลาย เราสามารถเลือกตามความสะดวกของทุกคนได้เลย เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกไปได้เลยค่ะ เขาก็จะบอกว่าวิธีการชำระเงินของเรา อันนี้ก็ชำระเงินผ่านตัวบัตรวีซ่านะคะ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ สมัครรับข้อมูลคลิกเลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่เห็นไหมคะ ตรงนี้บนหน้าจอของเรานะคะ ก็ขึ้นว่าเราสามารถสมัครใช้บริการเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถใช้ตัว Gemini เวอร์ชันที่เป็น Advanced ได้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราสมัครกันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ก่อนอื่นเพื่อไม่ให้ในรอบเดือนถัดไปนะคะ ตัว Gemini เขาเรียกเก็บเงิน เราไปยกเลิกกันก่อนนะคะ สำหรับวิธีการยกเลิกตัว Gemini Advanced นะคะเพื่อไม่ให้ในรอบเดือนถัดไป ระบบเขาเก็บเงินเรานะคะ เราต้องมายกเลิกก่อนเนาะสำหรับวิธีการยกเลิกนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้า Google Account ของเรา เสร็จแล้วจะพาเรามาที่หน้านี้ พอเรามาที่หน้านี้แล้วเรามาที่หัวข้อ Payments and Subscriptions ค่ะ เราคลิกไปเลย ทีนี้ก็เลื่อนลงมานะคะ มาดูในหัวข้อที่เป็น subscriptions อันนี้ ตอนนี้เรามีหนึ่งรายการก็คือเป็นตัว Google One เราก็คลิกที่ Manage Subscription ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะเขาก็จะเปิดหน้าแท็บอันนี้ขึ้นมา ให้เราเลือกตรงนี้เป็นยกเลิกการสมัครใช้งานนะคะ แล้วก็คลิกที่ยกเลิกไปได้เลย เสร็จแล้วเขาก็จะถามเหตุผลว่าทำไมเราถึงยกเลิก เราก็เลือกเหตุผลก็ได้นะคะฉันไม่ค่อยได้ใช้บริการนี้ หรือว่าเหตุผลอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ จากนั้นก็ดำเนินการต่อค่ะ แล้วก็คลิกที่ยกเลิกการสมัครใช้บริการนะคะ ตกลง เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้ตัว Gemini Advanced ได้ฟรีๆ 1 เดือนเลยค่ะ ระบบเขาก็จะไม่คิดตังค์หรือว่าทีนี้ถ้าเราใช้งานไปแล้วใน 1 เดือนเรารู้สึกว่าตัว Gemini Advanced อันนี้มีประโยชน์กับเรา เราอยากใช้ต่อในเวอร์ชันที่เป็น Advanced เราก็มาสมัครใหม่ตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวิธีการก็ลองนำไปสมัครใช้งานดูนะคะ หรือว่าถ้าใครทดลองใช้แล้วเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์ Ma share กันได้นะคะ